สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวเนาะ
ใช่
ซึ่งรองเท้าวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือหนึ่งในรุ่นที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้เนาะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัว Pro Evo 2 ตัวแรกของมันนะวางจำหน่ายเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเนาะถ้าสมมุติว่าใครจำได้เนี่ยตอนวันนั้นนะที่เราขายกันนะคนมาซื้อกันเยอะมากเลยในร้าน แล้วตอนนั้นนะกฎกติกาการซื้อมันพิเศษพิเศษตรงที่ก่อนที่คุณจะซื้อรองเท้าคู่นี้ได้อะคือตัว Pro Evo 1อ่ะคุณต้องวิ่งมาราธอนได้แบบ sub 3ครึ่งสำหรับผู้ชายแล้วก็ sub 4สำหรับผู้หญิงมันเป็นอะไรที่รู้สึกแบบพิเศษ หรือบางคนอาจจะมองว่ามันอาจจะยากเกินไปสำหรับเขา แต่ครั้งนี้การกลับมาของ Pro Evo 2 มันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันเป็น first come first serve 1 คนต่อ 1 คู่ คือใครมาซื้อก็ซื้อได้เลย ก่อนที่จะมาพูดถึงเทคโนโลยีของรองเท้าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า Adidas อ่ะมันจะมีตัว Super Shoe ของเขาอ่ะประมาณ 3 รุ่น ตัวแรกเนี่ยคือ Adios Pro 4 ตัวที่ 2 คือ Prime X Tung แล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือตัวเจ้า Pro Evo ตัวนี้ เจ้าตัว Pro 4มันเป็นรองเท้าสำหรับ One Race Day หรืออาจจะเป็น One Tempo หรือ Long Run ก็ได้ มันเหมาะกับทุกระยะเลยไม่ว่าจะเป็น 10 21 หรือ 42 เป็นรองเท้ายอดนิยมของยุคสมัยนี้เลยก็ว่าได้เนาะจุดเด่นของตัว Pro 4อ่ะมันคือความนุ่มเด้ง แล้วก็มีความมั่นคงที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ไปอีกหนึ่งรุ่นก็คือตัว Prime X 3 Stung เจ้าตัวเนี้ยถ้าใครเคยลองใส่อ่ะคุณจะรู้เลยว่ามันผลักแล้วมันก็มีความสูงของส้นที่มันแบบ 50มิลลิเมตรคือถ้าคุณใส่คุณจะรู้เลยมันมีความผลักแน่ๆ แล้วก็ความมั่นคงแอบจะน้อยกว่าตัว Pro 4 แต่คู่เนี้ยผมว่าใส่ไป long run เนี่ย work แน่นอน แต่ one race day ผมว่าได้ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องกฎกติกา เพราะว่าเจ้าตัว Prime X Stung 3เนี่ยมันมี stack height เกิน 40มิลลิเมตรอ่ะ มันก็เลยทำให้ผิดกฎ World Athletics ถ้าสมมติว่าคุณไปวิ่งรายการรายการหนึ่งแล้วคุณได้แบบติดรุ่นอายุหรือ overall หรือได้รางวัลไหนๆอ่ะ พอคุณใส่คู่เนี้ยอาจจะมีบางคนที่แบบ เอ้ยคุณใส่รองเท้าคู่นี้ได้ยังไงมันผิดกฎอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าคุณอยากจะหลีกเลี่ยงมันอ่ะ ผมก็แนะนำว่าเป็นตัว Pro 4 ดีกว่า แล้วเนี้ยวันที่เราถ่ายรีวิวอ่ะ ก็เพิ่งจบ challenge ของ Adidas ไป คือ Adidas อ่ะเขาจัด challenge นี้อ่ะเพื่อให้นักกีฬา athlete ของ Adidas อ่ะที่เขาคัดเลือกมา วิ่งจบ100ภายใน 6 ชั่วโมงได้รองเท้าตัว Adizero Evo Prime X ซึ่ง challenge เนี้ยคนที่สามารถทำลายสถิติได้ก็คือซูบูซิโซคุปเฮกาทำเวลาไปได้ 5 ชั่วโมง 59 นาที 20 วินาที pace 3.36 ซึ่งเจ้าของสถิติโลกอ่ะก็คืออเล็กซานเดอร์ซานโลกินก็คือทำเวลาไป 6 ชั่วโมง 5 นาที 35 วินาที แล้วถ้าคนเอเชียอย่างเราเนี่ย เราก็ต้องเชียร์โจฟุกุดะใช่ไหมคือโจฟุกุดะออกจาก challenge ไปตอนโลที่ 81.87 ของการแข่งขัน ด้วย pace 336 เช่นกัน มาถึงคู่ที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้า Adios Pro Evo 2 เนี่ยมันเป็นรองเท้า Hyper Shoe ถ้าคุณดูจากรูปลักษณะมันแอบคล้ายๆ Pro 4 ในบางมุม แต่ว่าพอคุณมาสัมผัสอ่ะคุณจะรู้ถึงความพรีเมียม ความพิเศษ แล้วก็เทคโนโลยีที่มันแบบก้าวล้ำไปอีกขั้นหนึ่งของรองเท้าวิ่งอ่ะ upper เนี่ยเขาเป็นผ้า mesh ใยสังเคราะห์มันคือ Single Layer Mesh ผ้าตะข่ายแบบโปร่งใสที่น้ำหนักเบามากๆ ระบายอากาศได้ดีกว่าตัว Pro Evo 1 มันบางแบบจนขนาดที่แค่คุณเอานิ้วเข้าไปเนี่ยถึงคุณใส่ถุงเท้าสีอะไรคุณก็จะเห็นแน่นอน แล้วจะมีความเงาเงาแบบริ้วๆของเวลาที่มันเล่นกับแสงเนี่ย แล้วตัว upper เนี่ยเขายังใช้เทคนิค minimal stitching อ่ะคือการ เย็บแบบน้อยชิ้นเพื่อให้น้ำหนักมันลดลงมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณสังเกตดูอะเจ้ารองเท้าที่มันเป็นพวก super shoe ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆ ตัว upper มันมีความบางถูกไหมมันจะมีความบาง ความยืดหยุ่นแล้วก็ระบายอากาศได้ดี สิ่งสำคัญของน้ำหนักอ่ะมันคือตัว upper นั่นแหละคือส่วนหนึ่งที่มันช่วยรีดน้ำหนักของรองเท้าให้ลดลงไปอีก และตัว upper มันยังมีการเสริมตัวขอบขอบตรงเนี้ยถ้าคุณสังเกตอ่ะรูร้อยเชือกเนี่ยมันจะมีความแข็งมากกว่าส่วนอื่นๆ ตัวนี้มันจะช่วยเพิ่มความทนทานแล้วก็การทรงตัวของ upper ไม่ให้มันเสียรูปทรง มาในส่วนของ midsole คือพื้นชั้นกลาง ถ้าเทียบกับตัวก่อนอ่ะตัว midsole ของเขาอ่ะมันจะมีความเรียบมากกว่าแต่ตัวเนี้ยมันจะมี texture ที่มันมีความหยาบๆนิดนึง และถ้าคุณสังเกตดูดีๆอ่ะมันจะมีเลขตรงเนี้ยเลข 90 เนี่ยมันคือคู่ที่ 90 ส่วนเลข 1596 เนี่ยมันคือจำนวนที่ผลิต แล้วก็ตัว VI เนี่ยมันเป็นเลขโรมัน มันคือเลข 6 มันก็คือล็อตการผลิตที่ 6 ของรองเท้าคู่นี้ ส่วนโฟมเนี่ยเป็น Lightstrike Pro Evo มันเพิ่มขึ้นจากตัวเก่า3มิลลิเมตรในบริเวณหน้าเท้า แล้วก็ทำให้ความสูงของเท้าตัวนี้เพิ่มขึ้นถึงประมาณ 10%จากรุ่นก่อน และผลการทดสอบในห้องปฏิบัติการส่งผลให้เห็นว่าการคืนพลังงานของรองเท้าคู่นี้มากกว่ารุ่นก่อนถึง 5%ส่วนรูปทรงของรองเท้าคู่นี้มันคือ Rocker Geometry มันคือดีไซน์การโค้งมนของรองเท้าเนี่ยเพื่อที่จะช่วยส่งแรงผลักให้ก้าวไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้น ปลายเท้าคู่นี้มันแอบจะเชิดกว่าตัว Evo 1 คือถ้าคุณใส่คุณจะรู้เลยว่ารองเท้าคู่นี้มันมีความเชิดในตัวของมันอยู่แล้ว และรองเท้าคู่นี้ยังมี Energy Rod 2.0 อยู่ด้วยแทรกตรงกลางระหว่างโฟม มาในส่วนของ outsole เนี่ยมันจะมีความแตกต่างของ Evo 2 กับ Evo 1 คือตัว2อ่ะมันจะเป็นลายตารางเนี่ยบริเวณหน้าเท้าตรงนี้เพื่อช่วยเรื่องของการยึดเกาะในจังหวะ sprint ได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าตัว Evo 1อ่ะมันจะเป็นสีดำที่แบบเรียบไปเลย เวลาใช้ไปนานๆมันก็จะเริ่มมีความลื่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งนักกีฬา elite ของ Adidas อ่ะเขาจะเปลี่ยนตัวพื้นรองเท้าเพื่อความทนทานมากยิ่งขึ้นยึดเกาะได้ดีขึ้นอีกด้วย มาถึงส่วนของ insole เนี่ยตัวนี้ไม่มี insole ตอนแรกผมแอบแปลกนะแบบว่าเอ้ยรองเท้าอะไรวะไม่มี insole แต่พอได้สวมใส่มันอะรู้สึกว่าไม่ต้องมี insole ก็ได้ เพราะมันมีความนุ่มเด้งของมันอยู่แล้ว ซึ่งเจ้าตัวนี้มันเป็นรองเท้าแข่งมาราธอนที่เบาที่สุดของ Adidas ตั้งแต่เคยทำมาเลย ถ้าไปเปรียบเทียบกับ Pro 4อ่ะมันก็มีน้ำหนัก 198.9 กรัม หรือถ้าไปเปรียบเทียบกับ On Carbon Strike อ่ะมันก็มีน้ำหนัก 170 กรัม ถ้าเปรียบเทียบกับ Nike Alphafly อ่ะมันก็มีน้ำหนัก 185 กรัม มันก็หมายความว่าคู่นี้มันก็ยังเบาที่สุด drop รองเท้าคู่นี้อยู่ที่ 3มิลลิเมตรส้นเท้า 39 ปลายเท้า 36 มาในราคา 20,000 บาทเท่ากับตัวก่อน แต่สิ่งที่มันแตกต่างจากตัวก่อนมันก็คือเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้น สรุปง่ายๆอ่ะรองเท้าคู่นี้ที่มันพัฒนามาจากตัว Evo 1อ่ะคือความนุ่มเด้งที่เขาจะเพิ่มมากกว่าตัวก่อนอย่างแน่นอน แล้วก็ 2 เอาโซที่สามารถยึดเกาะพื้นผิวถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น และมีความทนทานมากกว่าตัวก่อน 3 คือเรื่องของการระบายอากาศที่มันจะระบายอากาศได้ดีกว่าตัวก่อนอย่างแน่นอน หลายคนก็จะรู้อยู่แล้วว่ารองเท้าคู่นี้มันเหมาะกับ race แข่งของหลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็น pace 3 pace 4 pace 5อาจจะ pace 2สำหรับพวก elite รองเท้าคู่นี้ยิ่งคุณกดเวลาที่มันต่ำลงอ่ะมันยิ่งเร่งประสิทธิภาพของรองเท้าให้ดีมากยิ่งขึ้น และรองเท้าคู่นี้คือถ้าตัว Pro Evo 1อ่ะเขาก็จะบอกว่ามันใส่ได้แค่มาราธอนเดียวใช่ไหมอย่าไปคิดอย่างนั้นดีกว่าเพราะผมรู้สึกว่า 20,000อ่ะมันไม่มีใครมาใส่มาราธอนเดียวหรอกโอเคมันอาจจะมี คนที่มีเงินในระดับหนึ่งที่สามารถซื้อและใส่ได้ครั้งเดียว แต่ความจริงแล้วมาราธอนแรกมาราธอนเดียวมันก็ยิ่งชูประสิทธิภาพของรองเท้ามากยิ่งขึ้น เพราะว่ามาราธอนต่อไปอ่ะคุณภาพของรองเท้ามันก็อาจจะ drop ลง เรื่องไซส์นะ ก็คือคนที่เคยใส่ Pro Evo 1 หรือ Adios Pro 4 ตัวนี้สามารถใส่ตรงไซส์ได้เลยสำหรับคนที่มีเท้าหน้ากว้างแบบ 2E 3E ขึ้นไปผมแนะนำให้มาลองที่หน้าร้านก่อน แต่รีบหน่อยนะ เพราะว่าอาจจะขายดี
ใช่ มันคือ first come first serve เนาะแต่การลองของเราคืออาจจะแบบแค่ลองสวมใส่แต่ยืนเหยียบได้แบบ
ใช่ครับ ใช่ นิดๆหน่อยๆใช่
หน่อยจริงๆนะ
เพราะว่าคุณอย่าลืมนะว่ารองเท้าคู่นี้มันมีมูลค่าถึง 20,000 บาท ถ้าสมมติว่าคุณเดินเหยียบๆมากๆไปแล้วโฟมมันแบบยุบๆอ่ะ คนที่จะซื้อต่อไปเขาก็อาจจะแบบมันเป็นคุณค่าทางจิตใจของเขาอะเนาะ ถ้าสมมติว่าคุณเบื่อรองเท้า ที่คุณรู้สึกว่าคุณใส่รองเท้าคู่อื่นแล้วมันมีขีดจำกัดอ่ะ คุณลองคู่นี้ทุกสถิติที่คุณทำได้อะไม่ว่าจะ 10 21 42อ่ะทุกปัจจัยมันมีผลหมดเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่อากาศพื้นถนนรวมถึงเสื้อผ้าถุงเท้ารองเท้ามันมีส่วนกับสถิติของคุณทุกเวลาเลยอ่ะ
ร่างกาย ใช่
ถ้าคุณอยากได้ feel ใหม่ๆมันจะพูดว่า luxury ก็ได้นะ คุณลองคู่นี้เลยมันเหมาะสมแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็สีที่เข้ามาก็คือสีอีคิเดนด้วยนะ
ใช่
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเปิดตัวด้วยสีอีคิเดนเนาะ
ถ้าสมมติว่าคนไทยเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่าสีอุลตร้าแมน
ใช่
แต่มันสวยแล้วกันสำหรับผม แล้วถ้าใครอยากเป็นเจ้าของรองเท้าคู่นี้สามารถซื้อได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 3 One Bangkok โซนพาเลทชั้น 2 รวมถึง Ari Running สาขา Fashion Island ตรงหน้าบิ๊กซีชั้น 1 รวมถึงเว็บไซต์ arirunningstore.com
เงื่อนไขของรองเท้าคู่นี้จะไม่ร่วม member หรือโปรโมชั่นใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะ
ใช่ ถ้าคุณอยากได้จริงๆ แล้วคุณอาจจะยังมีทรัพย์ไม่เพียงพอ ผมแนะนำเลยทางนี้คือ H Pay Later มันคือช่องทางการชำระเงินใหม่ๆ ที่เราเพิ่มขึ้นมา แล้วเราก็ยังการันตีอีกว่าร้านเราเนี่ยเป็นร้านขายสินค้ากีฬาร้านแรกเลย ที่สามารถชำระเงินด้วย H Pay Later ได้ ถ้าคุณมี H Pay Later วงเงินครบ 20,000 บาท คุณมาที่หน้าร้านแล้วก็กดสแกนได้เลยครับ
ครับผมประมาณเท่านี้นะครับกับรองเท้าจากแบรนด์ Adidas นะครับนั่นก็คือ adidas Adizero Adios Pro Evo เวอร์ชันที่ 2 แล้วเนาะสำหรับ EP นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ